สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซูลิน่ากลูตาพลัสออร่าจากธรรมชาติสู่ผิวกระจ่างใส
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองค่ะกับช่วงของเด็ดเผ็ด
ของเด็ดเผ็ดร้อน โอ้โห วันนี้คุณผู้ชมค่ะ เราต้องตาลุกวาวเลย ใครที่รักสุขภาพนะ อยากสวยตั้งแต่ภายในนะคะ มีผิวพรรณที่สดใส ไม่มีเส้นเลือดขอด แล้วก็หุ่นดีด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งไม่มีสิว วันนี้ทุกทางออกอยู่ที่นี่แน่นอนค่ะ กับผลิตภัณฑ์ของเรา ตัวนี้เป็นน้องใหม่เลยนะ แต่ต้องบอกว่าคุณสมบัติไม่ใหม่เลยค่ะ ทุกอย่างนี้เจ๋งจริง การันตีจริง ๆ เลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ซูลีน่า เย
ใช่แล้วค่ะ
้
จะทำให้คุณนะคะมีผิวที่สว่างกระจ่างสดใสนะขาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขาวขึ้นไปอีกนะคะ ในการที่เราเนี่ยดูแลตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าซูรีน่ากลูตาพลัสเนี่ยช่วยอะไรกับคุณบ้างนะคะพาว
อ่า
คือเขาบอกว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลยจ้ะ
หุยลดมาก
เห็นไหมว่าสาวเกาหลีเนี่ยผิวขาวผิวดูดีขนาดไหนแต่งตึงขนาดไหนถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยสี่ห้าสิบแล้วแต่ผิวดูดีเนาะ
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
หน้าแบบตึงเลยนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เขาบอกว่าในให้การดูดซึมได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ จนถึงขั้นระดับ ดี เอ็น เอ อะ
หุยลดมาก คือแบบว่าไม่ได้ดูแลแค่เซลล์ไก่กาอาราเล่
เออ no
ดูถึง ดี เอ็น เอ นะแสดงว่าถ้า ดี เอ็น เอ เราดีนะ กินอะไรเข้าไปทำอะไรมันก็จะสวยก็จะดูดี
อืม ใช่ มันจะดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยจะมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นด้วยค่ะ นำไปสู่ผิวที่อ่อนเยาว์ ผิวขาวกระจ่างใส ผิวเต่งตึงกระชับนั่นเองนะคะ
โอ้
สารสารอาหารต่างๆเนี่ยในเนี้ย สิบสี่ชนิดนะ
หูยเยอะมากเลยอ่ะสิบสี่ชนิดเลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าจะทำสารอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ผิวคุณเนี่ยสวยขาวใสดุจดาราได้อย่างไร
ถูกต้องแต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมต้องบอกราคาโปรโมชั่นก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยซูลีน่าพลัสของเรานะคะ ต้องบอกว่าเป็นซูลีน่ากูต้าพลัสของเรานะคะ มาแบบว่าราคาเบามากๆ ไม่น่าเชื่อว่าการอัดแน่นใส่สารสกัดถึง สิบสี่ ชนิดนะ
อืม
เขาจะให้ราคาที่แบบเฮ้ยน่าสัมผัสน่าเอื้อมมากเลยนะคะ จริงๆแล้วปกติแบบนี้คุณผู้ชมมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท แต่พิเศษต้องย้ำว่าพิเศษเฉพาะในรายการสวยเผ็ดของเราเท่านั้นนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้ย
ลดไปเยอะมาก แต่ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมซื้อสองนะ
อืม ค่ะ
ซื้อสองกล่องนะคะ ลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท จากราคาปกติค่ะ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท เพราะฉะนั้นต้องรีบเลยนะคะ ใครอยากสวยจัดเต็มแบบนี้แล้วก็รีบๆโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี่เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ทำให้ผิวของคุณขาวสวยใสเปล่งปลั่งตึงกระชับด้วยนะเอาล่ะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นตัวแรก แอล กลูตาไทโอน ตัวนี้แหละที่จะทำให้ผิวของคุณขาวกระจ่างใส
อืม
บางคนเนี่ยต้องไปฉีดบอกเลยเราเตือนหลายหลายรอบแล้วนะว่าการฉีดกลูตาไทโอนเข้าสู่เส้นเลือดเนี่ยมันเป็นอันตราย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโชคดีนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่
ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เองมากในการโชคดีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันตรายเนี่ยหลบไปเลยนะคะ
อืม
บอกเลยว่าอย่าไปทำอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งแอลกลูตาไทโอนค่ะจะเป็นสาร antioxidant ที่ดีเลยนะคะ ช่วยปกป้องเซลล์แล้วก็การทำลายของอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ชนิดหนึ่งชื่อว่าโซไทโรซิเนสนะเอนไซม์ชนิดนี้เนี่ยเขาจะไปสร้างเม็ดสีเมลานิน
ว้าว อ๋อ คือไอตัวนี้มันทำให้เราดำใช่ไหม
โอ้ยตัวนี้แหละดำจุดด่างดำแล้วก็ตัวด่างๆทั้งหลายแหล่กาฝ้าพวกนี้นะคะ
อืม
ซึ่งแอลกลูตาไทโอนเนี่ยจะไปดูแลตัวนี้ว่า <laughs> อย่าทำงาน
เบานะจ๊ะ
อย่าทำงาน ไปพักซะอย่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ทำให้ผิวของคุณขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
หยุดนะจ๊ะเออเออ
ควบคุมการสังเคราะห์เม็ดสีเมลานินในผิวของคุณด้วยนะ
อืม
ก็แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผิวเนี่ยพอมีการโดนควบคุมปุ๊บใช่ไหม
อ่า
ผิวเนี่ยมันก็จะผลิตความขาวกระจ่างใสของเขาได้ต่อไป
อ๋อเลิศเลยเพราะว่าแอลกลูตาไทโอนเนี่ยเหมือนไปยับยั้งว่าอ่าอย่าสร้างเซลล์สีดำขึ้นมาให้มันมากนักนะเบาๆ
อืม
พอร่างกายเราไม่สร้างปุ๊บก็มีแต่ความผ่องความกระจ่างใสนี่คือที่มาของผิวขาวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตัวต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีสารสกัดแอลกลูตามีนค่ะและแอลซิสเทอีนนั่นเองสองตัวนี้ดียังไงเขาบอกว่าเป็นสารประเภทกรดอะมิโนนะคะที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายของเรา
อืม อืม อืม
คือจริงๆ แล้วกลูตาไทโอนสามารถสร้างได้ในร่างกายเรานะแต่ว่า
มันมีอยู่แล้ว อืม
มันจะสร้างน้อยสร้างมากแค่นั้นเอง พอเราทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปปุ๊บ
อืม
มันไปกระตุ้นการสร้าง ทีนี้เนี่ยมันก็มีตัวที่เป็นสารสกัดที่เราใส่ให้เพิ่มด้วยใช่ไหม แล้วก็มีในร่างกายเราด้วย
อ้อ
ทีนี้คูณสอง
อืม
ขาวใสมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือผิวคุณจะขาว เนียนเปล่งปลั่งค่ะ ไม่มีฝ้าแล้วก็จุดด่างดำนะ ที่สำคัญขาวตั้งแต่หน้าแล้วไปถึงเรือนร่าง
โอ้
ทุกที่ขาวหมดเลย เพราะว่าต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวใสบางตัวเนี่ย
ค่ะ
ขาวเฉพาะหน้า
อืม
คอต้องพึ่งแป้งแขนใส่เสื้อแขนยาว
อืม อืม
ไม่ได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยทำให้คุณเนี่ยขาวทั้งร่างเลยที่สำคัญไอ้พวกข้อพับต่างๆ
ค่ะ
ซอกนี่หรือตรงนี้หรือหนีบขาเหรอเออกระปุกออมสินข้างหลังเหรออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะขาวหมดเลยนะจ๊ะ
อ่า ๆสิ่งเร้นลับ สิ่งเร้นลับ อืมอืม ใช่ค่ะ คือว่าการทากับการกินเข้าไปมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าเรากินเนี่ยเขาก็จะไปทำซะเอ่อทำปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายได้ทั่วทุกอนู แต่ถ้าเราทาเนี่ยทามันก็จะได้เฉพาะในส่วนที่เราทา บางทีมองไม่เห็นก็ทาไม่โดนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
เอาล่ะ โอ้โห มี สาม แอล เนี่ยก็ยิ่งเจ๋งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกันอีก เพราะบอกไปแล้วว่ามี สิบสี่ ชนิดด้วยกัน เน้นย้ำเลยว่าซูริน่าของเราเนี่ยทำให้คุณมีผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เพราะว่ามีสารสกัดเยอะแยะจริงๆนะจ๊ะ มาดูกันตัวนี้ก็สะขาวกระจ่างใสเหมือนกัน นั่นก็คือสารสกัดจากเมล็ดทับทิม
อุ้ยตัวนี้ได้ยินชื่อบ่อยมาก
ใช่เรารู้จักสรรพคุณเขากันดีอยู่แล้วค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสูงสุดจริงๆ แล้วก็ให้วิตามินซีสูงนะ รวมถึงลดการอักเสบของผิวพรรณค่ะ ก็คือใครที่แพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวเนี่ย มันก็จะไปช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผิวของเขาของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดอาการอักเสบต่างๆลงไปได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะยังสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ ให้มีความตึงมากยิ่งขึ้น ก็คือเหมือนคอลลาเจนนั่นแหละ
จ้ะ
นะจ๊ะก็เพิ่มให้กระจ่างใสแล้วผิวก็ตึงๆอีกแล้วก็กระชับอีกโอ้โหมันเจ๋งตรงนี้อืม
อุ้ยเลิศอ่ะอันนี้ถือว่าทับทิมเลิศแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่หมดมีอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่านิตยสารไทม์เนี่ยเขาแนะนำเลยว่าไอ้ผลไม้ชนิดเนี่ยดีมากเขาเรียกว่า
อืม อืม
Happy Berry ค่ะหรือว่าผลโกจิเบอร์รี่นั่นเองซึ่งโกจิเบอร์รี่นะต้องบอกว่าฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยดาราฮอลลีวูดเนี่ยชื่นชมกันมากไม่ว่าจะเป็นแคทเธอรีนซีตาโจนนะคะมาดอนน่าเออกวินเนตเนี่ยเขาใช้หมดเลยเขาจะบอกว่าสำหรับ
โห ค่ะ อืม
Happy Berry หรือว่าโกจิเบอร์รี่นี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้พวกเธอเนี่ยดูดีผิวสวยสามารถต่อต้านไอ้พวกอุบิเหตุต่างๆได้ด้วยริ้วรอยเอยความแบบว่ามลภาวะที่มันไม่ดีนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูเสื่อมโทรมผิวไม่สวยเจอโกจิเบอร์รี่ไปหรือว่าเก๋ากี้บ้านเราเนี่ยแหละหายเลย
อืม อืม กำลังจะบอกว่าก็กินในไอ้นี่ก็ได้ต้มซุปเยื่อไผ่
เออใช่จะเป็นสีส้มๆเล็กๆเล็กๆอันนั้นแหละไม่แต่ว่าอันนั้นมันกินแล้วมันไม่ได้อะไรไงคือแบบว่าเอาไปตุ๋นแล้วมันโอ้ยมีน้อยมากแต่ถ้าสกัดไว้แล้วนะคะอยู่ในซูริน่าเนี่ยรับรองว่าเต็มแม็กแน่นอน
เอ้ยเป็นเล็กๆอันนั้นแหละคือโกจิเบอรี่เด้อ มันแห้งเป็นผลแห้ง เป็นผลแห้ง เออ ใช่แล้วค่ะเอาล่ะละสาสามขาวสองใสแล้วนะ
เออ
ต้านอนุมูลอิสระกันสุดฤทธิ์สุดเดชกันไปเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้มาต่อกันที่สารสกัดจากโรสแมรี่ตัวนี้นะคะปัจจุบันผลการวิจัยบอกว่าสารประกอบด้วยกลุ่มฟีนอลิกโดเทอร์ปินเนี่ยนะคืออยู่ในโรสแมรี่ค่ะเป็นสารต้านเชื้อ เอช ไอ วี ได้ด้วย
เฮ้ย
คือไม่ได้หมายถึงว่าคุณไปสัมสอนแล้วมากินไม่ใช่หมายถึงเขาเนี่ยมีส่วนในช่วยในการต้านได้ด้วย
อ๋อก็คือแบบว่าใครที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ก็ทาการทานตัวนี้ก็ช่วยสามารถช่วยได้บ้าง
เล็กน้อยเท่านั้น เหมือนกัน อาฟื้นฟูนะคะได้บ้างนะคะแล้วก็เรื่องของเนื้องอกด้วยนะจ๊ะจึงทำให้สารในโรสแมรี่เนี่ยคือได้รับความยอมรับกว้างขวางมากจริงๆค่ะแล้วก็ทำให้ไม่แก่ก่อนวัยไม่แก่ก่อนวัยนะไม่ใช่ว่าแก่แล้วทำให้ดูเด็กนะ
อ๋อ
เออคือแบบว่าถ้าอายุยี่สิบห้าบางคนเนี่ยอายุยี่สิบห้าหน้าสี่สิบอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะอืม
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวเลยล่ะไม่โอเคเลยนะ
เดินไปกับแม่บอกว่าเรียกแม่เป็นน้องอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้วอันนี้โหดไปแต่ถ้าเราเดินกับแม่แล้วมีคนเรียกแม่เราว่าพี่นี่ยังโอเคแสดงว่าแม่เราดูแลตัวเองดีแต่เราอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเรายังไง
ไหวปะล่ะเออ โอเคค่ะ ใช่แล้วไง หมายถึงแม่ลงมาหรือเราขึ้นไป
เออเออแม่ลงมาหรือว่าเราขึ้นไปก็ต้องคิดนิดนึงนะคะอ่ะแต่ถ้าแม่ลงมาดีแต่เราขึ้นไปเนี่ยแนะนำเลยว่าไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ต้องจัดเลยนะ
ซูเรน่าด่วนจ้ะ
ซูรีน่าด่วนนะจ๊ะอ่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมยังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมากมีวิตามินซีเนี่ยมากกว่าวิตามินซีธรรมดา
เออ
ยี่สิบ เท่ามากกว่าวิตามินอีธรรมดา
อืม
ห้าสิบ เท่า
อืม
ตัวนี้สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้กระฝ้าจุดด่างดำความใสมาเยือนแน่นอนนะคะและยังมีอีกตัวหนึ่งเลิศมากเขาบอกว่าเป็นอานุภาพของความขาวสามารถทำให้ความขาวคุณเนี่ยกระจุยกระจายพุ่งปลุดปลีดออกมาได้เลยนั่นคือสารสกัดจาก
โอ้โห
acerola cherry
โอ้โห
โห สุดยอด
แต่ละตัวนะคะสุดยอดจริงๆ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมนะคะ
จะ
คือบอกไว้เลยว่า สิบสี่ อย่างเนี่ย สิบสี่ ตัวนี้นะคะเขาใส่ไว้ข้างหลังแล้วนะว่ามีอะไรกันบ้าง แต่ว่าทุกตัวเนี่ยเน้นย้ำเรื่องความขาวใสริ้วรอย ความสวยอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเนี่ยว่ามีอะไรกันบ้าง เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างใช่ไหมเผา
ใช่เขาบอกว่าเป็นระดับพรีเมียมนะคะจากแลบอันดับหนึ่งของเกาหลีเลย
นี่นะ
อย่างเกาหลีเนี่ยเรารู้แล้วว่าวิวัฒนาการเขาไฮโซเลิศหรู perfect อยู่แล้วคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราซูลีน่านะคะ มาจากแลบอันดับหนึ่งของเกาหลีอะเพราะฉะนั้นทุกอย่างปลอดภัยแน่นอน มีออยมีฮาลาลมี จี เอ็ม พี ด้วยทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตาของซูลีน่าดีกว่า
คือเนี่ยเขาจะใส่เป็นแบบถุงฟอยล์แบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการกันเกี่ยวกับอากาศแสงไว้ได้หมดเลยนะคะความชื้น
กันแสงด้วยกัน ความชื้น
อ่ะนี่ก็จะออกมาแล้วก็เป็นสามแผงสามแผงแบบนี้
อ่า แบบนี้นี่เอง
เป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้เดี๋ยวแกะให้ดู
นี่วิธีการทานทานไม่ยากเลย คือปกติเนี่ยพอจะบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยถ้าทานให้ดีให้ทานก่อนนอนนะคะ ต้องเป็นตอนท้องว่างจะได้ดูดซึมดี
อืม
แต่ด้วยสารสกัด สิบสี่ ชนิดที่ถือว่าเข้มข้นมาก
ค่ะ
คุณสามารถทานพร้อมอาหารได้เลย
เออคือว่าถ้าเป็นอาหารเสริมบางชนิดเนี่ยนะคะที่เขาให้ทานพร้อมอาหารเหมือนพวกวิตามินอะไรต่างๆเหล่านี้คือเหมือนเป็นการหลอกนะคุณหมอว่าเหมือนเป็นการหลอกร่างกายว่าอันนี้เนี่ยคืออาหารที่เรากินเข้าไปร่างกายก็จะได้ดูดซึมไปซะหมดเลยเพราะว่าเวลาเรากินข้าวในตอนกลางวันเห็นปะ
อืม อ่า
แป้งเปิ้งไปอืดหมดทุกอย่างครบคือร่างกายเนี่ยดูดไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราทานซูริน่าไปพร้อมกับอาหารปุ๊บเนี่ยรับรองว่าเขาจะดูดซึมไปแล้วก็รับสารอาหารต่างๆเนี่ยไปครบครันจริงๆนะไม่ว่า
อืม ถูกต้อง
ความขาวที่จะมาเยือนคุณเนี่ยมีทุกส่วนจริงๆในร่างกายขาหนีบจักระแร้นะคะซอกคอบางคนเนี่ยอวบ
เฮ้ยใช่
คนเด็กเด็กอ้วนเคยเห็นเด็กอ้วนมั้ย
อืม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 
เด็กอ้วนจะซอกคอดำตรงนี้หรือว่าคนที่แบบ
ท้ายทอยจะดำ
ใช่เพราะว่าพอผิวเนี่ยมันเสียดสีกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอาการเหมือนเกิดแบบเป็นริ้วรอยแล้วก็ดำขึ้นนะบางคนคิดว่าเป็นเอ่อขี้ใครไม่ใช่นะคะมันเป็นการเสียดสีของผิวเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องมีสารอาหารหรือว่ามีสารสกัดต่างๆเนี่ยที่ไปช่วยเพิ่มความกระจ่างใสแล้วมันจะกระจ่างใสทั้งตัวนะ
เสียดสีไงไม่ อะไรอย่างงี้ ใช่
ไม่ใช่แบบว่ากระจ่างใสแบบด่างๆบางตรงไม่ใช่
ไม่ใส่ทั้งตัวคุณผู้ชมขาวใสยันจักรแล้วว่าอย่างนั้นนะเออคือแบบว่ามีร่องตรงไหนบางคน
อืม เออ ค่ะ
คือผิวดูขาวมากเลยนะ ใส่บิกินี่ปุ๊บ เฮ้ย
อืม
ช่วงนี้ช่วงวียิ้มของเรา
ช่วงนี้ เออเออ
คือช่วงหนีบขาวให้มันดำมากแล้วเราจะใส่บิกินี่ได้ไงความมั่นใจไม่มีอ่าหรือว่าสาวๆคนไหนเนี่ยค่ะที่ชอบแบบว่าใส่กางเกงเอวต่ำต้องระวังกระปุกแบบนี้กระปุกคุณก็จะขาวจัวหน้าหยอดเออจะได้แบบไม่ดูเป็นติฉินนินทา
อืมอืม ค่ะ โห เออ อืมอืมอืม เออ
ตอนนี้เรามีแบบว่ารูปให้ดูด้วยสำหรับผู้ใช้นะคะผลิตภัณฑ์ซูรีน่ากูต้าพับของเราเนี่ยก่อนใช้และหลังใช้ไปดูกัน
อืม
before เป็นยังไงเธอ
โอ้ยน้องเออค่อนข้างที่จะผิวคล้ำเลยทีเดียวนะแป๊บเดียวเองเหรอขาวแบบเรียกว่าขาวเลยละกันเพราะว่าปกติเราเห็นคนขาวเราก็ต้องบอกว่าคนขาวใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ อันนี้ขาวแบบว่าออร่านะ
ขาวขึ้นเยอะมากเลยนะคะออร่าจับเลยทีเดียวนะเหมือนเป็นคนละคนเลยนะคะซึ่งอยากจะบอกว่า
จริง โอ้โห เฮ้ย สุดยอดมาก
คนนี้ที่ใช่คนที่เหมือนอ้ำปะหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจริงๆเนาะ
คือถามว่ารูปแรกอะ
ดูผิวหรือดูอะไร
ดูนม <laughs> ดูผิวดูผิวคือรูป
อ๋อ
before เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเขาเป็นสีผิวแบบนั้นคมเข้มก็ดูสวยนะ
ผิวผิว อืม อืมอืมอืม
แต่พอเขาเปลี่ยนมาขาวปุ๊บมันดูแบบว่ากระจ่างหน้ามองมากขึ้นอะ
ใช่นะคะสองเคสนี้นั่นก็คือผู้ใช้จริงของเรานั่นเองนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเรามาชวนมานั่งคุยในรายการกันบ้างนะคะ
เออดี
ซึ่งนอกจากจะได้เกี่ยวกับเรื่องผิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นการต่อยอดต่างๆเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างบำรุงสายตาลดความอ่อนล้าจากการใช้สายตาด้วยนะ
โอ้เลิศเลยอะ
คือพอเราตื่นมาเนี่ยเราเริ่มใช้สายตาแล้วนะคะพาวขับรถแปรงฟันแปรงฟันก็ต้องล้างหน้าก็ต้องมีเพ่งมองหน้าแล้วเนี่ยใช้สายตานะคะ
เออใช่หรือว่านี่ไงทุกวันเนี่ยทุกคนจะเป็นออฟฟิศซินโดรม
อืม ค่ะ
คือต้องอยู่หน้าจอบ้างหน้าแท็บเล็ตนะคะติดหน้ามือถือทุกอย่างมันเป็นแสงที่เข้าตาหมดเลยอาการตาพร่ามัวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้พอเราทานซูนีน่าไปปุ๊บมันสามารถบำรุงตาได้ด้วย
อืม ใช่ เพราะว่าสารสกัดจากผลไม้ต่างๆนะคะที่เราได้บอกไปนะต่างๆช่วยบำรุงสายตาลดอาการติดเชื้อหวัดนะเพื่อพวกแบคทีเรียต่างๆเพราะว่าเขามีวิตามินซีเยอะใช่ไหมที่ได้พูดไปลดการแพ้ต่างๆพวกภูมิแพ้
เบอร์รี่ไง เออ จ้ะ อุ๊ยอันนี้ก็ดีมาก คือมันไม่ใช่แค่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความขาวใสความสวยเท่านั้นนะคะ
โอ้
เขายังดูแลคุณเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ อืม
สาวๆ คนไหนที่แบบว่ายืนเยอะ เส้นเลือดขอดเลือกเกิน จะนุ่งสั้นก็ไม่กล้า
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซูนีน่าของเราทำให้คุณนะคะ ขาเรียวได้ เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีการช่วยทำให้เกิดระบบการเผาผลาญในร่างกายดี ไม่พอค่ะ คุณจะสวยขึ้นได้ยังไง ไม่มีเส้นเลือดขอดไง เคยเห็นผู้หญิงที่เป็นเส้นเลือดขอดไหมเผาเนี่ยแหละเป็น
คนที่ผิวบางๆอ่ะจะเห็นชัด
เออผิวบางๆใช่คนแบบว่าผิวบางแล้วจะเห็นเป็นเส้นเลือดนะคะค่อนข้างจะน่ากลัวเวลามองไปแล้วมันเหมือนแบบมองผีดิบมากกว่า
อืม อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินไปเลือดไหลเลือดลมของคุณจะไหลเวียนดีนะคะทำให้ไม่เกิดอาการเส้นเลือดขอดต่างๆด้วยนะเอาละราคาของเรากันบ้างดีกว่าค่ะปกติหนึ่งกล่องนะคะอยู่ที่
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย บาท
ถูกต้องแต่ว่าวันนี้พิเศษจริงๆค่ะเฉพาะในรายการสวยเผ็ดเท่านั้นดอกจันไว้ตัวโตๆนะคะเฉพาะในรายการสวยเผ็ดเท่านั้นหนึ่งกล่องค่ะสามสิบแคปซูลลดราคาเหลือเพียง
อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าหากคุณผู้ชมซื้อสองกล่องค่ะลดไปอีกนะเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทจากปกติราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทเพราะฉะนั้นลดเยอะมากนะคะรีบๆโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยและตอนนี้จะบอกว่าเรามีของน่ารักน่ารักแจกด้วยจ้า
โอ้โห นั่นก็คือหมีผู้ล่าของเรานั่นเองนะคะ
หมีพูล่าเหรอคะทำไมถึงเป็นหมีพูล่าคะ
หมีผู้ล่าเพราะว่าเขาล่ากระต่ายมาค่ะแล้วเขาก็ทำหน้ามึนว่าได้แล้ว เป็นหมีจากซูริน่าค่ะที่จะมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ใครที่อยากได้หมีซูริน่านะคะเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซูริน่า ค่ะเข้าไปกดไลค์นะคะแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นคุณอาจเป็นผู้โชคดีได้รับหมีน้อยน่ารักแบบนี้ไปด้วยนะ
ถูกต้องหรือว่าใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลของซูริน่าเพิ่มมากขึ้นอยากทำความรู้จักกับซูริน่ามากขึ้นสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูริน่ากูต้า ดอท คอม รับรองว่าเลิศจริง
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะตอนนี้เราไปดูเพจโปรโมชั่นเต็มๆกันค่ะ
ซูริน่ากลูตาพลัสหนึ่งกล่องราคา สองพันสี่ร้อย บาท พิเศษในรายการลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สอง กล่องลดทันทีเหลือ สองพันห้าร้อย บาท จากปกติ สี่พันแปดร้อย บาท
อยากจะผิวขาวใสแล้วแล้วก็นะคะรีบโทรไปเลยเบอร์โทรข้างล่างนี้กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะจ๊ะเอาล่ะช่วงท้ายของเราค่ะใครอยากจะมีโชคชะตาราศีที่ดูแบบ
จ้า ว้าว
เฮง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 ทำธุรกิจทำอะไรก็ตามให้มันดูดีดูดีดูดีนี่เป็นไง
ถูกต้องต้องติดตามให้ได้เพราะว่าเรามีผู้รู้จริงแม่นยำชัดเจนชี้ชัดกับอาจารย์จุ๋มนั่นเองนะจ๊ะ
อืม ใช่แล้วค่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการสวย
เพจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ